วันนี้เราเดินทางเข้าฮาโกดาเตะนะคะทุกคนนั่งชินคันเซ็นไปประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ
SOS ボタンの位置を確認いただき、緊急事態が発生した場合は。
ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอกไกโดแล้วนะคะ อันนี้สถานีชินฮาโกดาเตะที่เราลงมา แล้วก็โรงแรมก็คือเดินออกมาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน location ดีมากนะคะ เราพักที่นี่นะคะ ไปเดี๋ยวไปโรงแรมเช็คอินกันก่อน ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครึ่งแล้ว วิวนะคะสวยมากทุกคน ห้องพักนะคะ วันนี้เรานอนประมาณ1คืนนะคะทุกคน ก็ถือว่าโอเคมากเลย นี่มีมุมแบบว่าเคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็ทางเดินก็ค่อนข้างกว้างนะคะ นี่อันนี้จะเป็นวิวแบบนี้สวยมาก มีฮีตเตอร์ในห้องด้วยอ่ะ ดีงาม ห้องน้ำนะคะ นี่เลย ก็ถือว่าโอเคนะ ใหญ่กว่าในโตเกียวนะคะ ตอนนี้เดินมาดูว่าร้านไหนนี่คือแบบมีที่ว่างบ้างนะคะ ร้านนี้คือเป็นความหวังสุดท้ายของเราในการกินเนื้อย่าง นี่เดี๋ยวไปดูว่าว่างหรือเปล่า ในที่สุดนะคะ ก็ได้ทานแล้วนะคะทุกคน นี่เลยเรามากินร้านนี้นะคะ อันนี้เมนูเขานะ ให้ดูมีทั้งแบบอาราคาร์ทแล้วก็บุฟเฟ่นะ จะเป็นเนื้อเจงกิสข่านนะคะ นี่แบบเป็นเนื้อแกะ เน้นเนื้อแกะ แล้วก็มีหมูกับไก่ประปราย มีอาหารเกาหลีนะ เราก็เลยกินแบบเป็น all you can eat ไปเลยนะคะ คือคนละประมาณ1,000กว่าบาท นี่เลย ก็1,000กว่าบาทเนี่ยมันจะรวมเนื้อแกะอันนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีหมูกับไก่ แล้วก็ไส้กรอกอะไรแบบนี้ แล้วก็ผัก หิวมาก นี่เขามีวิธีด้วยนะคะว่ากินยังไงนะ วิธีทานนะคะ ก็คือเอาหมูอ่ะ เหมือนบ้านเรา เหมือนกินหมูกระทะอ่ะ เอาหมูไปทาก่อน น้ำมันให้เต็ม แล้วก็เอาผักลงให้รอบ แล้วก็ค่อยเอาเนื้อนะคะ ไปย่างแค่นั้นเลย โอ้โห น่าทานมาก นี่ค่ะ พ่อครัวของเรา <laughs> น่าทานมาก Morning นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชินฮาโกดาเตะ station นะคะนี่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะไปตะลุยนะคะที่ฮาโกดาเตะนะคะทุกคนชินฮาโกดาเตะกับฮาโกดาเตะเนี่ยคนละที่กันนะคะ ซึ่งชินฮาโกดาเตะเนี่ยที่เราพักนะคะก็คือตรงนี้เลยโรงแรมตรงนี้เลยนะคะนี่ตึกนี้ ซึ่งใกล้สถานีมากๆ เพราะว่าสถานีเนี้ยเขาจะมี ชินคันเซ็นนะคะ เราก็เลยพักที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องไปต่อแล้ว เขาเรียกไง ไปเที่ยวแถวซัปโปโรต่อนะคะทีนี้เนี่ยจะบอกว่าใครที่มาเส้นเดียวกับโบ๊ทนะคะ สามารถ Copy แผนได้เลยนะ แล้วก็โรงแรมเดียวกันได้โตโยโกอินนะคะ ทุกคนนี่เลยโรงแรม ขอย้ำว่าดีมากนะคะ service ก็โอเคนะคะทุกคนแล้วก็ location คือเลิศไปเดี๋ยวเราจะเข้าฮาโกดาเตะนะคะ โดยใช้ เขาเรียกว่าเป็น JR ท้องถิ่นนะคะ มีรอบๆนะคะทุกคนก็คือ เดี๋ยวมีรอบ 11 โมงเช้านี้นะคะ เดี๋ยวขอไปขึ้นรถไฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวถึงตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตลาดเช้าฮาโกดาเตะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเดือนมกราวันที่ 3 แล้วนะคะ 3 มกราเนาะไปเดี๋ยวไปกันเลย นี่คือโซนข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคือ เรามาสายนะ หรือว่ายังไง คือตอนนี้เวลา ประมาณ 11:30แล้วนะคะ เหมือนเขาเก็บแล้วปะ <laughs> เขาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ อันนี้จะเป็นโซนในร่มนะคะทุกคนนี่ ฟู้ดคอร์ท อันนี้คือปิดแล้วเหรอ หรือว่ายังไม่เปิดเอ่ย น่าจะปิดแล้วแหละ ไปดูข้างนอกกัน หอยตัวใหญ่มาก อันนี้หอยเม่นนะคะ ราคานะคะตามนี้เลย มาเจอร้านนี้นะคะ คือคนเยอะเลย โอ้โห เขามีแบบ ปูย่างตรงนี้ด้วย เนี่ยนึ่งตรงนี้เลย เออ อันนี้น่ากินสุด มาแล้วนะคะ นี่เลย นี่เป็นหอยนะคะ หอยย่างเนยนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็นข้าวนะคะ อูด้งแบบน่าทานมาก ดูอูนิเขาดีสีสวยมากอะ แล้วก็อันนี้จะเป็น appetizer ที่แบบฟรีนะคะ เป็นแบบซาชิมินะคะ welcome ของเขา สวยมาก วิวตรงนี้สวยมากค่ะทุกคน เรากำลังเดินไป โกดังอิฐแดงนะคะ ก็ระหว่างทางให้ดู โอ้โห สวยมาก ตอนนี้เข้ามาดูของฝากนะคะทุกคนนี่เลย น่ารักทั้งนั้นเลย ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องของกลองดนตรีนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดู สวยมาก ดูดีแบบ นี่ 6,600 เยนนะคะ นี่อันแบบใหญ่ก็มีนะ 2,750 เยน น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้แบบใหม่ สอยน้องมาแล้วนะคะ นี่ได้มา2ชิ้น มาถึงแล้วนะคะ นี่เลยก็เป็นโกดังอิฐแดงนะคะ นี่เลยจะเห็นแบบรูปทรงตึกก็คือเป็นอิฐ ก็คืออันนี้เป็นร้านช็อปที่เราเข้าเมื่อกี้นะคะทุกคน เขามีภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน นี่ขอต้อนรับสู่โกดังอิฐแดงคาเนโมรินะคะ นี่คือชื่อเต็มๆของเขา นี่เลย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นช็อปนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ช็อปเยอะมากที่นี่ แบบขายของฝากอะไรอย่างเงี้ย ข้างในคืออุ่นมาก นี่เลย เหมือนช็อปเมื่อกี้ที่เราเข้านะคะ คล้ายๆกัน โคมไฟน่ารักมาก เป็นโมเสกแบบนี้ นี่ใครอยากได้ของแต่งบ้านนะคะ นี่เลย แต่จะเอากลับยังไงก่อน กระเป๋าที่มาก็ <laughs> เต็มนะคะ ซื้อได้แค่ของกระจุกกระจิกเท่านั้นแหละ
会ったことあるんですか？エリカさんはないですよね。もちろんもちろんもちろん。エリカさんはないんだ。ないですね。いい写真ですね。でもね、これは。
วิวตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบวิวโกดังอิฐแดง แล้วก็นี่เป็นภูเขาข้างหน้า แล้วก็ขวามือจะเป็นท่าเรือนะคะทุกคนนี่ อากาศเย็นมาก เดินมานะคะ อยู่ติดกับท่าเรือเลย เราจะเจอร้านเบอร์เกอร์นะคะ ร้านดังนี่เลย เขาบอกว่าเบอร์เกอร์ร้านนี้นะคะ มีเฉพาะที่ Hakodate นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราว่าจะไปลองกันแต่หอมมาก เมนูก็ราคาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะทุกคนนี่ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวมาออเดอร์ตรงนี้นะคะ ทางนี้ก็เป็นของฝาก มาแล้วนะคะ นี่เลย น่าทานมากทุกคน อันนี้จะเป็นเซตเบอร์เกอร์ที่เป็น signature ของเขานะคะ นี่เขาเสิร์ฟแบบมันฝรั่งไว้ในแก้วด้วยอะเก๋มาก น่าทานมาก เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีซอส แล้วก็มีชีสอยู่ในแก้วแบบนี้มันเก๋มากอะ ชอบ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยเนาะ เซตนี้เท่าไหร่คะที่เราซื้อมา
1,400 เยน
1,400 เยน แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์เนาะ คือตอนแรกอะนึกว่าอันเนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตนะคะ hot chocolate แต่เอาไปเอามาคือเป็นอะไรรู้เปล่าไอติม คือเย็นมาก แล้วก็ข้างล่างเป็นแบบเหมือนซีเรียลอะ ซีเรียลแบบช็อกโกแลตที่เราเคยกินกันอะ อร่อยทุกคน คือมันเข้ากันมาก มันไม่ได้หวานมาก ให้คุณปุ่นลองชิม อร่อยมาก โอ้โฮ เป็นไง
อร่อย
<chuckles> อร่อย must กินนะคะ ถ้าใครได้มา ไหนดูซิ ที่นี่เขาดังมันเป็นเบอร์เกอร์ไก่หมดเลยเปล่าที่เนี่ย
มันมีหลายแบบ
มีหลายแบบอะ
มันก็เป็นเบอร์เกอร์มันก็เอาไก่เอยอะไรเอยมาใส่ข้างใน แล้วแต่อันนี้โนหนึ่งโนหนึ่งคืออันนี้
แต่ที่เขาดังคือเรื่องเบอร์เกอร์ไก่นะ โนหนึ่งเลยใช่เปล่าไหนดูซิอื้อฮือดูไก่ทอดเขานะคะ
ไก่ ลองมันใส่คาราเกะใส่ข้างในไป
เป็นไก่คาราเกะไหนดูไหนพลิก ข้างบนให้ดูหน่อย ข้างบน เออๆแบบนี้ ถือแบบนี้
มันเลอะเนี่ย
เออ น่ากินมาก เดี๋ยวขอ อื้อฮือ
ไม่โหลดหมดว่า
<laughs> มันเหมือนเออ เปื้อน เออ ตรงนั้นเนี่ย ฝั่งนั้นอีก ไหนคุณปุ่นรีวิวหน่อยเป็นไง อร่อยไหม
ไก่มันจะหวานหวาน
เหรอ เหมือนเบอร์เกอร์ไก่บ้านเราไหม ไม่เหมือน สรุปเป็นยังไง ดีกว่าหรือยังไง
คนละแนว
คนละแนว ถือว่าควรลองไหม ควรลองใช่ไหม มีแค่ที่นี่นะคะ แบรนด์นี้ รีวิวเบอร์เกอร์ไก่นะคะทุกคนจะบอกว่าอร่อยกว่าที่คิดนะคะ คือโบ๊ทอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์ แล้วก็ไม่ใช่เบอร์เกอร์ lover เลยนะคะ แล้วก็แบบ มากินอะไก่อะมันเหมือนแบบไก่คาราเกะทอด แล้วก็แบบนุ่มมาก หอมแล้วก็แบบ มีความซอสมันนัวแล้วมันก็แบบเข้ากันมากซอสเขาจะเป็นแบบ feel มายองเนสอะ กินกับผักสลัดคืออร่อยแป้งก็คือไม่หนามาก คือดีมากทุกคนควรตามเบอร์เกอร์ไก่ที่มันเป็นsignature set นะคะ มาลอง the best เลย เออ ชอบมากเลย เดี๋ยวครั้งหน้ามากินอีก ตรงนี้คือเนินฮามันจิกะ slope นะคะ นี่เลย สวยมาก ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่กำลังจะเดินนะคะ ขึ้นไปตรงนู้นค่ะ เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่ยอดฮิตแล้วเขาบอกว่าโรแมนติก อันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะคะ ไปดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหน ระหว่างทางนะคะ นี่โบสถ์สวยมาก นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กัน ไปขึ้นกระเช้า เดินมาถึงจุดขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ นี่เลย ขึ้นไปตรงนู้น นู่น ซื้อตั๋วที่ตู้ได้เลยนะคะ นี่เลย 2 คน 3,600 เยนนะ นี่ วิวข้างบนนะคะ สวยมาก ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะทุกคน บริเวณชั้น 3 นะคะ จะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดชมวิว มาดูของฝากนะคะ มีเยอะแยะเลยทุกคน แมกเนตน่ารักมาก นี่โปสการ์ดต่างๆใดๆนะคะ ขนมเขาคือน่ารักมากอะ วิวตอนกลางคืนนะคะ นี่เลยที่แบบเขาเปิดไฟแล้วสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถแทรมไปสถานี JR นะคะทุกคน นี่เป็นรถรางแบบนี้นะคะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน ใครที่พักโทโยโกะอินนะคะ ที่ชินฮาโกดาเตะนี่เขาจะมีแบบว่าเสิร์ฟอาหารเย็นให้ด้วยนะคะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีร้านเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ซื้อเสบียงกันมาจากฮาโกดาเตะ station เมื่อกี้นะคะ นี่ กินแกงกะหรี่ค่ะ น่ากินมาก
That you have not left anything behind and wait at the doors. Watch your step when you get off, especially passengers with children. The stop
ตอนนี้ถึงสถานีโนโบริเบสึแล้วนะคะทุกคน คือเรากะว่าจะฝากของนะคะ ฝากกระเป๋าไว้ในล็อกเกอร์ แต่คือซวยมาก ล็อกเกอร์เต็มนะคะทุกคนดูดิ แดงเถือกเลยอะ นี่แล้วก็ของก็คือแบบเยอะมาก กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะเอายังไงจะนั่งรถไฟกลับไปซัปโปโรเลยดีหรือเปล่า หรือจะรอล็อกเกอร์ว่าง ตัดสินใจนะคะ นี่เลยเอากระเป๋าไปด้วย นี่ให้ดู คนรอขึ้นรถบัสเยอะมาก อันนี้ก็คือป้ายที่ เราดูได้เลยว่าเราจะไปลงที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่ออนเซ็น จะไปหุบเขานรกกัน ตอนนี้ลงที่สถานี โนโบริเบสึออนเซ็นแล้วนะคะ นี่ ก็ที่นี่จะมีฝากกระเป๋าด้วยนะคะทุกคน นี่เลยราคา 500 เยน บัสที่เราจะต้องขึ้นแล้วก็ลงนะคะ นี่เลย สถานีอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาที่นี่ เดี๋ยวขอเดินไปเที่ยวนะคะ รอบๆ แล้วก็เดินไปเที่ยวที่หุบเขานรกกันค่ะทุกคน อันนี้คือเสียงจริงๆนะทุกคน คือเสียง น้ำพุร้อนแบบที่เกิดภูเขาไฟจริงๆอะ เดินตามมาเลย เห็นแล้วหนึ่งยอดนะคะ ทุกคนดูดิ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานตรงนู้นนะคะ ทุกคนระวังนะคะ เพราะว่าพื้นมันลื่นแบบลื่นมาก ต้องใส่รองเท้าหิมะเท่านั้นนะคะ ใครที่จะมาที่นี่ ทุกคนคือแบบค่อยๆเดินกันแบบ ระวังมาก ขากลับเดินมาดูของฝากนะคะ ก็จะเป็น โมเดลของเขาเลย แอบน่ากลัวนะทุกคน นี่ขนมก็มีนะคะ แพคเกจจิ้ง ตอนนี้นะคะก็กำลังนั่ง JR เข้าฮอกไกโดนะคะ จากโนโบริเบสึประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ นี่กินขนมกัน พักผ่อนพักใจ
まもなく。
ตอนนี้เราถึงที่ซัปโปโรแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอากระเป๋าไปเช็คอินเรียบร้อยนะคะ พักที่ Hotel Grassry นะคะ จะบอกว่าสะดวกมากนะคะ เดินทางดีมากเลยออกจาก JR Station ซัปโปโรนะคะ แล้วก็ไป โรงแรมง่ายมากเลย แนะนำโรงแรมนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นหาอะไรกินก่อน